ในวัย สี่สิบ รินลดาได้ตัดสินใจเดินออกมาจากชีวิตสมรสที่เต็มไปด้วยรอยร้าว สามีของเธอ พงศธร ผู้บริหารบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้มองเธอด้วยความรักแบบสามีภรรยามานานแล้ว ความเย็นชาของเขาถูกแทนที่ด้วยความหอมหวานของคนอื่น ซึ่งรินลดาจับได้คาหนังคาเขาเป็นครั้งที่สาม ห้องสุดหรูในกรุงเทพที่เคยเป็นรังรักบัดนี้กลับกลายเป็นกรงทองที่จองจำจิตวิญญาณของเธอไว้ คำพูดสุดท้ายที่พงศธรพูดขณะเซ็นใบหย่าคือ คุณมีทุกอย่างแล้วนะริน คุณจะต้องการอะไรอีก สิ่งที่เธอต้องการไม่ใช่เงินทอง แต่คือชีวิตของตัวเอง รินลดาเก็บเสื้อผ้าไม่กี่ชุด ยื่นกุญแจรถยนต์และคอนโดหรูให้พงศธร และตัดสินใจกลับไปยังที่ที่เธอจากมาเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน บ้านสวนเก่าๆที่จังหวัดจันทบุรี เมื่อมาถึงบ้านไม้ใต้ถุนสูงหลังเล็กๆ ที่ปกคลุมไปด้วยเงาของต้นมังคุดและเงาะ รินลดาถอนหายใจยาว ความเงียบสงบที่นี่คือสิ่งที่เธอโหยหา มือของเธอสัมผัสกับราวกั้นระเบียงไม้ที่ผุพังตามกาลเวลา เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่เธอกำลังกวาดใบไม้แห้งอยู่หน้าบ้าน ก็มีเสียงทักทายดังขึ้น อ้าว ป้ารินรดาใช่ไหมครับเนี่ย รินรดาเงยหน้าขึ้นมอง ชายหนุ่มร่างสูง ผิวสีน้ำผึ้งกำลังยิ้มกว้าง เธอดูคุ้นตาอย่างประหลาดทีเดียว แต่เธอจำไม่ได้ ใช่ค่ะ แล้วหนูคือ ผมนนท์ครับ นนทการ ลูกชายป้าจันที่อยู่บ้านข้างๆไงครับ ป้ารินกลับมาอยู่บ้านแล้วเหรอครับเนี่ย ตั้งแต่ผมจำความได้ก็เห็นแต่บ้านปิด นนท์ยิ้มจนตาหยี รอยยิ้มของเขาดูสดใสและเป็นอิสระกว่าผู้ชายทุกคนที่เธอเคยรู้จัก นนท์อายุ ยี่สิบสี่ ปี เพิ่งเรียนจบด้านเกษตร และกลับมาสานต่อสวนผลไม้ของครอบครัว เขาเป็นคนกุลีกุจร อาสาช่วยเธอทำความสะอาดบ้าน ทันทีที่รู้ว่าเธออยู่คนเดียว ไม่เป็นไรหรอกจ้ะนนท์ ป้าทำเองได้ ไม่เป็นไรหรอกครับป้า ให้ผมช่วยถือว่าเป็นการต้อนรับพี่สาวคนสวยที่หายไปนานกลับบ้านนะครับ นนท์เรียกเธอว่าพี่สาวอย่างเป็นธรรมชาติ ราวกับลดช่องว่างอายุระหว่างพวกเขาลง ในวันต่อๆมา นนท์กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเธอ เขาซ่อมประตูรั้วที่โยกกลอน ทำความสะอาดรางน้ำฝน และสอนเธอเรื่องการดูแลต้นไม้ในสวน ตอนเย็นๆ รินลดาจะนั่งจิบกาแฟบนระเบียง ขณะที่นนท์กำลังทำงานอยู่ในสวนข้างบ้าน แสงแดดยามเย็นทอดเงาของเขายาวลงบนพื้นดิน กล้ามเนื้อที่แข็งแรงจากการทำงานหนักเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่ว ทุกครั้งที่นนท์หันมายิ้มให้ รินลดาก็รู้สึกเหมือนมีผีเสื้อบินอยู่ในท้อง เป็นความรู้สึกที่เธอคิดว่าตายไปแล้ว ป้ารินกินข้าวกับอะไรครับวันนี้ นนท์เดินเข้ามาพร้อมเหงื่อที่ไหลซึมอยู่ตามไรผม ไข่เจียวธรรมดาจ้ะ ไม่ได้นะครับ กลับบ้านสวนทั้งทีต้องกินของอร่อย เดี๋ยวผมทำมังคุดคั่วกะปิให้กิน รับรองว่าป้ารินไม่เคยกินในกรุงเทพแน่นอน ชีวิตที่จันทบุรีนั้นเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยสีสัน เสียงหัวเราะ และความอบอุ่นที่นนท์นำมาให้ เขาไม่เคยสนใจว่าเธออายุ สี่สิบ ไม่เคยพูดถึงสามีเก่าของเธอ เขาแค่ทำตัวเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบอยู่ใกล้ๆเธอ วันหนึ่ง รินลดาทำขนมตาลออกมาเยอะเกินไป จึงเดินเอาไปให้บ้านนนท์ นนท์ป้าเอาขนมมาให้ เธอชะงักเมื่อเห็นนนท์กำลังนั่งวาดรูปอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ใต้ต้นมะม่วง รูปวาดที่ยังไม่เสร็จนั้น คือรูปของเธอเอง ป้าริน เข้ามาสิครับ นนท์รีบวางดินสอแล้วขยับตัวให้เธอ รูป รูปนี้ รินลดาจ้องมองใบหน้าตัวเองในกระดาษ นนท์วาดเธอขณะที่กำลังยืนมองออกไปในสวน ดวงตาของเธอในรูปเต็มไปด้วยความสงบ ผมชอบมองป้ารินตอนอยู่บ้านสวนครับ นนท์สารภาพ เสียงเขาอ่อนลง ป้ารินมีความสุขมากกว่าตอนที่ผมเห็นรูปป้าในโซเชียลของเพื่อนป้าเยอะเลย รินลดารู้สึกร้อนเผาที่แก้ม นนท์ยื่นมือมาสัมผัสมือของเธอเบาๆ ป้ารินครับ ผมรู้ว่าอายุเราห่างกันมาก แต่ผมไม่ได้มองป้ารินเป็นแค่เพื่อนบ้าน หรือเป็นคนที่พ่อแม่ผมให้เกรงใจ ดวงตาของนนท์เต็มไปด้วยความจริงจังที่รินลดาไม่เคยเห็นในสายตาของพงศธรเลย ผมไม่ได้ต้องการเป็นสามีใหม่ของป้าริน ผมแค่อยากเป็นคนรัก เป็นเพื่อน เป็นคนที่คอยอยู่ข้างๆป้าริน เขาเว้นจังหวะ ผมรักป้ารินที่เป็นป้ารินในตอนนี้ รักความสงบและรอยยิ้มที่ไม่ต้องพยายามของป้าริน รินลดาดึงมือกลับเล็กน้อย เธอกลัว กลัวที่จะเริ่มต้น กลัวที่จะเจ็บซ้ำ นนท์ป้าแก่กว่าหนูตั้งสิบกว่าปี ป้าเพิ่งหย่า ป้าไม่แน่ใจว่าป้าพร้อมสำหรับเรื่องแบบนี้หรือเปล่า นนท์ยิ้มอย่างเข้าใจแล้วโน้มตัวมากระซิบข้างหูเธอเบาๆ ป้ารินไม่ต้องรีบร้อนครับ ผมรู้ว่าป้ารินเพิ่งเริ่มต้นชีวิตใหม่ และผมก็พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเริ่มต้นนั้น ไม่ว่าในฐานะใดก็ตาม คำพูดนั้นไม่ได้เป็นการเร่งรัด แต่เป็นการให้เกียรติและให้ความมั่นใจ รินลดายิ้มออกมา รอยยิ้มที่ไม่ได้เกิดจากการฝืนทน แต่มาจากความรู้สึกที่อบอุ่นอย่างแท้จริง ขอบใจนะนนท์ ป้า ป้าจะลองดู ชีวิตใหม่ของรินลดาเริ่มต้นขึ้นอย่างช้าๆที่บ้านสวน เธอไม่ได้โยนตัวเองเข้าไปในความสัมพันธ์แบบคู่รักในทันที แต่ให้เวลากับตัวเองและนนท์ พวกเขาเดินจับมือกันไปตามคันดินในสวนหลังบ้าน นั่งมองดาวด้วยกันบนแคร่ไม้ไผ่ และแบ่งปันเรื่องราวชีวิต สำหรับรินลดา นนท์ไม่ใช่แค่หลานชายข้างบ้าน แต่เป็นคนหนุ่มที่เข้ามาเติมเต็มสิ่งที่สามีผู้มั่งคั่งไม่เคยให้เธอได้ นั่นคือความจริงใจและความรู้สึกมีชีวิตชีวา การตัดสินใจกลับบ้านเกิดในวัย สี่สิบ ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการค้นพบว่าความรักครั้งใหม่ นั้นไม่ได้ถูกจำกัดด้วยตัวเลขของอายุ หรือสถานะทางสังคม แต่ถูกกำหนดด้วยความกล้าที่จะเปิดใจรับแสงแดดใหม่ๆในชีวิต รินลดาในวันนี้คือผู้หญิงที่พร้อมจะให้โอกาสตัวเองได้มีความสุขอีกครั้ง ภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ที่คุ้นเคย และรอยยิ้มที่สดใสของผู้ชายที่รักเธอจากใจจริง